สวัสดีค่ะ มาพบกับ Bunta Travel อีกแล้วนะคะ วันนี้เจจะพาไป สถานที่ที่แบบว่า หาที่ถ่ายรูปเก๋ๆเลิศๆนะคะ และที่นี่ก็มีนิทรรศการดอกไม้สดด้วยนะคะ หุย ไม่ไปไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้เอามารีวิวให้ดูกันอย่างจุใจเลยนะคะ จะมีทั้งดอกทิวลิปที่ละลานตานะคะ แล้วก็มี โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาไปไปไปดูไปดูไปดู ให้ภาพมันบรรยายแล้วกันนะเจ๊จะไม่พูดมากนะคะ ตามสไตล์เจ๊บุญตาแหละนะจ๊ะเออใครไม่ไปถือว่าพลาดนะคะ มาดูกันแล้วกันว่าที่นี่ที่ไหนนะจ๊ะ <laughs> จะใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะบอกก็ได้นะคะ ที่นี่คือ Ilsan호수공원 นั่นเองนะคะ ถ้ามาที่นี่นะ เด็ดเด็ดกว่าเด็ดกว่าทริปที่แล้วเยอะมากๆเลยนะคะ จะเป็นเอ่อเป็น park ที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมีการแสดง จัดดอกไม้แสดงโชว์นะคะ นิทรรศการดอกไม้นั่นเองนะคะ จะมีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ที่แบบเด่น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 แบบสุดๆเลยจะมีทุกมุมแล้วก็มุมแล้วแบบเยอะๆเลยก็จะเป็นดอกทิวลิปนั่นเองนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ให้ภาพมันบรรยายนะคะ ให้คลิปและภาพมันบรรยายจ้ะเจ๊จะไม่พูดมาก
ทุกคน ดูนี่ ดูนี่ Oh my god Oh my god ทุกคนจ้า ดูนะจ๊ะ โอ้ยสีนี้ก็สวยมาก เป็นไงล่ะ ว้าวละลานตามากเลย ว้าวเห็นปะ โอ้ย สวยจังเลย โอ้ยทุกคน มันสวยมากเลยนะ มันสวยเหนือคำบรรยายเลยนะจ๊ะ โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้คะทุกคน โอ้ยละลานตามากนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเรียกโซนในการถ่ายรูปเก๋ๆนะคะแบบเยอะมากนะจ๊ะอ่ะดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปก่อนแล้วก็จะไป จะไปถ่ายรูปแล้วนะ ถ่ายให้ดูก่อน โอ้เยอะมากนะคะแต่ละมุมหนูมันจะมีอยู่ในจุดต่างๆที่แบบว่าเก๋ๆสำหรับถ่ายรูปนะคะแล้วก็ข้างในนี่ก็จะเป็น ร้าน ดอกไม้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะโอ้ my god ว้าวเก๋มากนะจ๊ะที่รักค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่คือเราเดินมายังไม่ถึง น่าจะยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่นี่ ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอย่าว่าครึ่งเลยโอ้โห ว้าว ว้าวเมืองเล็ก เมืองจิ๋วนะคะมีหลายเมืองมากเลยเนี่ยเขาจะมีจัดเป็นซุ้มๆเป็นเมืองๆเดี๋ยวจะทำเป็นภาพนิ่งเอาไว้ด้วยเนาะ
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got twenty G's for the keys to the.
นี้นะคะมาเที่ยวทุ่งนาอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเมืองเล็กๆของเกาหลีนะคะ เล็กจริงๆค่ะ เล็กมากดูขาดิฉัน ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าขนำใหญ่กว่าบ้านนะคะแต่โอ้ my god โอ้ my god คุณนะโอ้ยมีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ안녕하세요มีบ้านอยู่สองหลัง แต่ไม่มีคนออกมานะคะ อุ้ยสวยมากอุ้ยทุกคนดูนี่ ดูนี่ อันนี้คือต้นไม้ของจริงนะจ๊ะ แต่อยู่บนจักรยานจ้า โห เกาหลี number one จริงๆ โอเค number one นะ โอ้โห สุดยอด ค่ะ เนื่องจากโควิดระบาดไปทั่วโลกนะคะ แม้แต่ต้นไม้เราก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะพี่ค่ะ โอเค number one ลูก number one ทุกคน สวยไม่ไหวแล้ว โอ้หมอดูจ้ะดูความสวยงามของที่นี่ เรายังไปไม่ถึงไหนเลยนะ เพราะมันสวยมาก มันสวยจริงๆ สวยทุกมุม สวยทุกจุด สวยจนแบบ โอ้ยอยากอยู่ใกล้ๆ อยากนั่งอยู่นานๆ อยาก อยากนอนที่นี่ ฉันอยากนอนที่นี่ โอ้มากนะคะ ทุกคน โอ้มันใหญ่มากนะคะ ทิวลิปทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ที่รักจ๋า โอ้ my god ตรงนู้นก็มี โอ้ yes มุมถ่ายรูปจะเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เห็นไหมเต็มเลย ส่วนดอกทิวลิปนะคะ จะมีอยู่ในมุมต่างๆ เยอะมากนะคะ คือมาที่นี่นะรีบมานะ มันจะคุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะรีบตัดคลิปคืนนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้รีบให้ทุกคนได้ดูรีบมาก่อนที่ดอกไม้มันจะเหี่ยวซะก่อนนะคะดูมุมนี้โอ้ยโป้แม่มาอยู่เกาหลีได้แล้วนะ เนี่ยมันมีพลูด้วยนะคะ เหลือหมากนะคะ เดี๋ยวไปตามหาหมากให้นะคะ เนี่ยผักแว่นก็มีนะคะ เนี่ย แต่เป็นสีม่วงนะคะ ผักแว่นสีม่วงนะคะ โอ้ยแม่มาอยู่ได้เนี่ย แม่มาอยู่ได้เนี่ย มาไหมจ๊ะ อืม จะเป็นพวกสวนสมุนไพรต่างๆนะคะ อ๋อ อุ้ยหนู เห็น เห็นลายในสวนสาธารณะด้วยนี่ คือพวกนี้คือยาหมดเลยด้วยนี่นะ โอ้ยนี่มันคือยาเหรอทุกคน เดี๋ยวนะโอ้มันกินได้หมดเลยนะเนี่ยนะ โอ้ จำได้ในสวนสาธารณะมีหมดเลยอ่าอันนี้เป็นซุ้มยาแมันบอหนู อ่าอินซัมโพ โอ้ มาศึกษาดูได้เลยว่าอะไรมันคือผักอะไรมันคือโอ้ อยากเด็ดนะฉันอยากเด็ดนะ ตายแล้ววะ เพิ่งยังไม่ตายเธอยังไม่ตายนี่ เพิ่งเธอยังไม่ตายนี่
흔들리는 꽃들 속에서
โอ้ย
내 샴푸 향이 느껴진 거야. 스쳐 지나간 건가 뒤돌아보지만 그냥 사람들만 보이는 거야. 다 와가는 집 근처에서 괜히 핸드폰만 만지는 거야. 한번 연락해볼까 용기 내보지만 그냥 내 마음만 아쉬운 거야. 걷다가 보면 항상 이렇게 너를 바라만 보던 너를 기다린다고 말할까. 지금 집 앞에 계속 이렇게 너를 아쉬워하다 너를 연락했다 할까. 지나치는 꽃들 속에서 내 샴푸 향만 보이는 거야. 스쳐 지나간 건가 뒤돌아보지만 그냥 내 마음만 바빠진 거야. 걷다가 보면 항상 이렇게 너를 바라만 보던 너를 기다린다고 말할까. 지금 집 앞에 계속 이렇게 너를 아쉬워하다 너를 연락했다 할까. 어떤 계절이 너 를 우연이라도 너 를 마주치게 할까.
ต้นหอมรักทิวลิปนะคะ มันสวยนะ ทำไม สวยกับ
난 이대
ทิวลิป
로 아쉬워하다 너를 바라만 보던 너를 기 다리 면서 아무 말 못하고 그리워만 할까.
ดูทิวลิป
걷다가 보면 항상 이렇게 너를 바라만 보던 너를 생각한다고 말할까. 지금 집 앞에 기다리고 때로 지나치고 다시 기다리는 꽃이 피는 거리에 보고파라 이 밤에. 걷다가 보면 항상 이렇게 너를 아쉬워하다 너를 기다 다고 말할까? 지금 집 앞에 계속 이렇게 너를 아쉬워하다 너를 연락했다 할까?
ปลา ฮัลโหล อันยอง โอ้โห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 น้ำใสมากนะคะ น้ำใสมากๆเลย อุ้ย ปลาเต็มเลยค่ะ มาดูดอกไม้จ้ะที่รักค่ะ โอ้ โคตรฟินอะ ว้าวเทบะ อุ้ย ต้มยำ อะไรอีกหนู ป่นปลา ปลานึ่ง ปลานึ่งมะนาว ปลาทอดเกลือ ย่างเกลือ ย่างสมุนไพร ก้อยปลา เวลาที่พวกเราไปเจอ สัตว์น้ำน่ารักน่ารัก คนอื่นเขามองน่ารัก แต่เรามองน่ากินกันนะคะ เราก็จะนึกเมนูของเรากันไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ ตัวใหญ่มากเนาะ ทุกคน มันสวยมากๆเลยนะคะ โอ้ย เมื่อกี้เราเดินอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วเรามาอีกมุมนี้แล้วนะ มันก็จะมีแบบ แบบหลายอย่างมากนะคะ โอ้ย สวยมากนะคะที่รักค่ะ หลงรักที่นี่ ทำไมมันอยู่ไกลบ้าน มาเจอดอกไม้แปลกๆที่ เรายังไม่เคย ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่มาเกาหลีเนี่ย หรือเคยเห็นแต่ยังไม่เคย เคยผ่านแต่ยังไม่เคยสนใจแล้วมองเห็นเหรอ เนี่ย น้องแปลกมากและมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ โอ้ยแล้วดูดิ นี่นี่นี่เต็มต้นเลยจ้า เต็มต้นเลยจ้า โอ้ มันคือดอกอะไรอ่ะ โอ้โหเลิศ เลิศเลิศ อ๋อชีบบ่โอ้โห เจ็บ ตรงสวนสวนที่นี่นะคะเขาจะมีจุดบริการแอลกอฮอล์เป็นจุดๆดีงามมากนะคะ ฉะนั้นมาเที่ยวกันอย่าง ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเวลาไปจับไปไปซูนอะไรแล้วก็ <laughs> อย่าลืมมา ใช้แอลกอฮอล์นะจ๊ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ จะกลับกันแล้วนะคะ อ๋อ ตรงนี้ดอกไม้สวยมาก เล่นซะแบตหมดกันเลยสองเครื่องเครื่องนี้กำลังจะหมดด้วย สวยมาก ไปทางนู้นเลย สวยงามมาก โอ้ยโป โอเค โอเคจ้ะ วันนี้เรามาเลาะกันนะคะฟินมาก สองสาวเจ้าเดิมขอบคุณนะม อันยองอุ้ยดีงามอ่ะโอ้ยกล้องสดก็รอด แต่น้องไม่โชว์หน้านะคะโชว์แต่เอาหน้าหนังหน้าเจ๊ไปนะคะ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะบ๊ายบายกล้องเจ๊แบตหมดนะคะ thank you น้องที่ที่พามาที่นี่นะคะ โอเคค่ะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now.
No, I don't wanna, don't wanna go. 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 No, I don't wanna, don't wanna go.
No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. You lift my heart up when the rest of me is down. You, you enchant me even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. I feel we're close enough. Close enough. Close enough. Close enough. No, I don't wanna let, don't wanna let go. No, I don't wanna let, don't wanna let go. Now I got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. Now I got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching on.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน และแล้วเราก็ดูกันมาจนใกล้จะจบทริปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบทริปนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รีบๆไปกันนะคะ ก่อนที่ดอกไม้มันจะเหี่ยวเฉาแล้วก็จะร่วงโรยไปก่อนนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็เสียดายมากนะคะ เอา power bank ไปแต่ไม่ได้ชาร์จแบตไปดูใจคอคนเรานะคะ สมองไปหมดแล้วนะคะ ไม่งั้นจะได้ภาพได้คลิปที่เยอะกว่านี้นะคะ ต้องขอบคุณน้องน้อยของเจด้วยนะคะ น้องสาวน่ารักชาวลาวที่แบบเป็นน้องที่น่ารักมากเลยชวนเจ้มาที่นี่นะคะ น้องน่ารักมากมากๆเลยนะคะ เราก็จะไปไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยละ เดี๋ยวนี้เริ่มแหมเริ่มพากันไม่เรียนแล้วก็มามาเที่ยวอย่างเดียวนะเรานะ <laughs> รักเธอนะจ๊ะซาลาเงนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนรักทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาเดี๋ยว request กันอยู่เรื่อยเลยว่าเจ๊ไปเที่ยวอ่ะทำคลิปลง YouTube หน่อยเจ๊เที่ยวเก่งแต่ไม่ค่อยได้ตัดต่อนะคะ ก็ขอบคุณมากมายสำหรับการ แนะนำแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ กำลังใจนะคะยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแต่ก็ถ่ายไว้เก็บดูไว้ดูตอนแก่นะแล้วก็แบ่งปันกันดูนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะขอให้มีความสุขในสิ่งสิ่งนั้นที่เราเป็นและทุยๆและเราทำนะคะเจ๊เป็นอย่างนี้แหละเจ๊เจ๊ไม่อ่านใหม่ไม่อ่านใหม่นี่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเต้นะคะ <laughs> เจ๊จะไม่อ่านใหม่เจ๊จะพูดพูดพูดไปอย่างนี้แหละเออพูดผิดพูดถูกพูดพูดไปงั้นแหละขอบคุณมากมายนะคะ Thank you for watching my video. Have a good time everyone. เอ่อ감사합니다 여러분 เออไม่เก่งภาษาเกาหลีเท่าไหร่นะคะภาษาไทยกูก็พูดไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้งงกับภาษามากเลย <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณขอบคุณสำหรับการ ติดตามกันมายาวนานมีหลายคนเลยนะคะโอ้คิดถึงยุทธ user ในบิโก้นะว่าไปแล้วโอ้ย โอเคค่ะเอามันจะไปอีกนานไหมเนี่ยเออก็พูดอย่างนี้แหละพูดกะรอให้มันหมดแล้วค่อยวางนะคะ <laughs> นี่อัดสดนะคะเจ๊อัดสดเลยเพราะกะว่าจะไม่ตัดต่อไม่อะไรนะคะก็ หรือหรือยังไงก็ใครอยากให้ไปไหนก็ลองลองลอง request กันเข้ามาก็ได้นะเพราะว่า สถานที่ที่ไหนที่แบบขอแบบไม่ไกลมากจากอินชอน <laughs> เพราะบ้านเจ๊อยู่อินชอนนะคะเออวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเออเราออกนอกเมืองอินชอนโดยที่ไม่มีสาไปด้วยนะคะปกติจะไปกับสานะคะวันนี้ไปกับน้องรักแล้วค่ะไปกับน้องสนุกก็ไปกับสาอีกที่รักโอเคค่ะไปแล้วค่ะขอให้มีความสุขในทุกๆวันไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจริงๆละ